ตู้เชื่อม MIG เชื่อม ซี โอ ทู แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ของยี่ห้อ Golden เชื่อมกับเหล็กบางนะครับ เดินแนวไม่มีทะลุเลยนะครับผม นี่นะครับ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่าพอครับผม อ่าเอาสายวางตรงนั้นก่อนนะครับ ลองดูรอยกันนะครับผม นี่นะครับ สวยเลยนะครับผม และซื้อกับทางร้านเรานะครับ ปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับผม เราใช้ตู้ Golden เชื่อมจริงๆนะครับ พวกที่หลอกคุณลูกค้านะครับ เขาจะใช้ตู้แอบอยู่ข้างหลัง อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ส่งสายเชื่อมให้คนเชื่อมนะครับ ซึ่งจะดูไม่ออกโดยใช้มุมกล้อง ทดสอบเชื่อมเหล็กหนานะครับผม หนาประมาณเจ็ดมิลนะครับ เชื่อมง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องเขี่ยมันลวดเชื่อม จิ้มแล้วก็กดแล้วลากได้เลยนะครับ อ่ะพอครับผม เอาสายเก็บข้างหน้าก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นะครับผม กินเนื้อสวยเลยนะครับ แล้วเราใช้ตู้เชื่อม Golden เชื่อมจริงๆนะครับผม ซื้อกับเราไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับ ใช้ตู้เชื่อมตัวนี้รีวิวเชื่อมจริงๆครับ ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับผม เชื่อมติดนะครับ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม สุดขอบเลยครับ เอาสายเก็บก่อนครับผม นี่นะครับผม เชื่อมสแตนเลสนะครับอลองเคาะดูนะฮะ เชื่อมติดนะครับ ไม่มีหลุดนะครับผม และเชื่อมสแตนเลสนะครับ คุณลูกค้าต้องใช้ลวดเชื่อมตัวนี้นะครับ ม้วนส้มของ เอส ที อาร์ ตัวนี้จะเป็นลวดเชื่อมสองระบบ ทู in วัน นะครับ เชื่อมได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้ สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ราคาไม่แพง นี่นะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จก็เจียแต่งรอยเชื่อม แล้วก็ใช้ไขประวานขัดก็จะเงาแล้วนะครับ สวยเลยนะครับผม ต่อไปทดสอบเชื่อมลวดเชื่อมนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ ของตู้สองระบบ Golden นะครับ วิธีการใช้แค่กดปุ่มตรงกลางนะครับ ไฟคำว่า MIG จะเปลี่ยนเป็นคำว่า เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ก็สามารถเชื่อมได้เลยนะฮะ กระแสไฟแรงมากเลยนะครับ อ่ะพอครับผม อ่าสายเก็บก่อนฮะ เช่นเคยครับ ใช้ตู้ตัวนี้เชื่อมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันครับ เนี่ยนะครับ กินเนื้อสวยงามเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยตู้สองระบบในตัวเลยนะครับ หลังจากที่ดูรีวิวรับชมการเชื่อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลย ตัวนี้จะเป็นตู้ยี่ห้อ Golden สองระบบ รุ่น MIG เอ็ม เอ็ม เอ ห้าร้อย นะครับ ใช้งานได้ถึงสองระบบ เชื่อม ซี โอ ทู แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ด้านหน้าตัวตู้เชื่อมนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับระบบเนี่ยฮะ MIG เอ็ม เอ็ม เอ ไล่ลงมานะครับ ก็จะเป็น current ตัวเร่งไฟ ตรงนี้คุณลูกค้าก็หมุนตามความต้องการในการใช้ไฟเลยนะครับ ด้านขวาเป็น voltage เราใช้ไฟเท่าไหร่ก็ปรับไปในทิศทางเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็นตัวต่อสาย MIG สองเส้นนะครับ ตรงนี้แดงดำก็เป็นต่อเชื่อมธูปนะครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็นไซส์หนึ่งกิโล ตรงนี้จะเป็นฝาเปิดปิดนะครับยี่ห้อ Golden ใส่ลวดตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเข้าตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ตู้เชื่อม MIG ตัวนี้สามารถใช้ลวด ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ ได้ ถ้าจะใช้ หนึ่งจุดศูนย์ คุณลูกค้าก็แกะออกมาแล้วสลับด้านเหรียญนะครับ ต่อไปมาดูของแถมในชุดนะครับ ก็จะมีสาย MIG แถมให้เส้นหนึ่ง ลวดเชื่อม MIG แถมให้ม้วนหนึ่งนะครับ สายเชื่อม สายดิน แปรงเคาะหน้ากากมีให้ครบชุดเลยนะครับผม และที่เสริมเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้เรามีลวดเชื่อมของ เอส ที อาร์ ม้วนส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นลวดเชื่อมได้สองอย่าง เชื่อมสแตนเลสก็ได้ หรือว่าเชื่อมเหล็กก็ได้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ราคาไม่แพง ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ